แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 17 กันยายน 2568 มีเงินเข้าบัญชีกลุ่มนี้นะคะ อัปเดตข่าวจากเพจ Facebook กรมบัญชีกลางนะคะ โดยกรมบัญชีกลางแจ้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่จะต้องได้รับเงินในวันนี้ 17 กันยายน 2568 จะได้รับเงินไม่เกินเวลา 15 นาฬิกานะคะ โดยนางสาวทิวาพร ผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางแจ้งว่า ตามที่คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุกำหนดแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายน 68 โดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินไม่เกิน 800 บาทต่อคนตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์ และกรมบัญชีกลางได้แบ่งรอบการจ่าย 3 รอบนะคะ รอบที่ 1 โอนไปแล้ววันนี้ 16 กันยายน 2568 รอบที่ 2 วันนี้ 17 กันยายน 2568 และรอบที่ 3 วันที่ 18 กันยายน 2568 โดยแบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดนะคะ เนื่องจากวันนี้ 17 กันยายน 2568 จะเป็นการจ่ายเงินให้คนที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2496 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2502 ซึ่งมีเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องใช้ระยะเวลาในการประมวลผล เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชนเป็นเวลานานนะคะ ดังนั้นกรมบัญชีกลางจึงขอแจ้งว่า จะมีผู้มีสิทธิ์บางท่านได้รับผลกระทบจากการได้รับเงินล่าช้า จากปกติเงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ภายในเวลา 12 นาฬิกา เป็นเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ภายในช่วงบ่ายของวันที่ 17 กันยายน 2568 กรมบัญชีกลางจึงขออภัยในความไม่สะดวกมา ณ ที่นี้ด้วยสำหรับการโอนเงินของผู้มีสิทธิ์ในวันที่ 18 กันยายน 2568 จะได้รับเงินตามกำหนดเวลาเดิมนะคะ ทั้งนี้ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินจะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นนะคะ โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ หรือขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในระยะเวลาที่กำหนด และหากมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง โทรศัพท์นะคะ 022706400 ในวันเวลาราชการนะคะ อัปเดตวันนี้สำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐภายในวันนี้ อาจจะได้รับเงินล่าช้า ซึ่งจะได้รับเงินไม่เกิน 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะ อัปเดต 17 กันยายน 2568